สีหน้าชัดไอซ์ ปรีชญา หลังโผล่บ้านน้ำชาคนแห่โฟกัสเรื่องนี้ โผล่ทำแบบนี้หลังออกจากโรงพยาบาล จากประเด็นของไอซ์ ปรีชญา หลังทราบกันว่าแอดมิทเข้าโรงพยาบาลตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆแล้ว และกลับบ้านได้แล้วท่ามกลางคนบันเทิง และแฟนคลับคอมเมนต์ให้กำลังใจขณะที่สาวไอซ์ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ล่าสุดเพื่อนสนิทของสาวไอซ์น้ำชา ได้เคลื่อนไหวสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์คลิปน่ารักน่ารักของสาวไอซ์ที่มาบ้านตนนั่งเก้าอี้ของน้องน้ำทะเลสาวไอซ์อยู่ในใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและงานนี้หลุดโฟกัสรูปร่างของสาวไอซ์ตัวเล็กมาก ไม่แปลกใจที่สาวๆหลายคนชอบจนอิจฉาหุ่นเธอ